ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ ต่างคนต่างจับจ้องกันครับ จับเฮ้ยเยอะแล้วเจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือตามมาหนีเร็ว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 ตรงนั้นน่ะไซเรนเฮดหัวจราจรของจริง เฮ้ยมันมาตามเพื่อนมันแน่เลย นี่จระเข้เพื่อนๆนอนอยู่เต็มเลยอะดูดิในบ่อน่ะ
แล้วนู่นก็มีด้วย
โอ้โหอันนั้นตัวใหญ่มากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไปดูฝั่งนู้นนะ นะเดี๋ยวอันเนี้ยสามารถเดินไปได้ครับจะเป็นแบบทางเดินไป นะให้ดูจระเข้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปแบบเลาะดูจระเข้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็นอนอยู่เห็นไหม
พ่อระวังกล้องหล่นด้วยนะครับ
อ่า ถ้ากล้องหล่นลงไปนี่เกิดอะไรขึ้นครับ จระเข้งับ เนี่ยเขาบอกว่าห้ามแบบโยนพวกขวดลงไปนะถ้าสมมุติว่าเราโยนพวกขวดลงไปรองเท้าลงไปอย่างเงี้ยกระเป๋าลงไปอย่างเงี้ยจระเข้มันกินแล้วมันตายเลยครับอันนี้เขาผ่าท้องจระเข้มาให้ดู ว่าแบบ ต้องระมัดระวังครับ นี่เห็นไหมมีแบบอาหารปลาจำหน่ายครับก็คืออาหารปลาเนี่ยเราจะเลี้ยงได้รอบเลยตรงเนี้ยให้ระวังช้างเดินครับเดี๋ยวถ้าเกิดช้างมานะเราโดนแน่ นี่มีมีมีที่ถ่ายรูปตรงนี้อีกอันหนึ่งเห็นไหม เร็วเจ้าปลามันมาแล้วเร็วเร็วเฮ้ยเพื่อนๆไซเรนเฮดตาแล้วเฮ้ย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 อย่าเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วโอ้โห ดีนะเราวิ่งหนีมาทันครับดูดิมันยืนอยู่ตรงนั้นครับตามเราไม่ทันน่ะเดี๋ยวเราไปต่อครับ โอ้ดูดิ มีเป็นแบบช้างครับนี่นี่ พวกเราชอบกินกล้วยและอ้อยนี่ไง <laughs> ใช่ใช่ใช่ดูดิช้างยืน โอเคครับเฮ้ยทางนั้นมีตัวมีสัตว์ด้วยปลามีนกมีนก เป็นจิบจิบอยู่ ไปตามเจ้าปลาไปครับ
โอเค
อ้าวไม่ใช่นี่มันคือสุขาชายต่างหาก เอ้ยมีมีนกมีนก นกเลิฟเบิร์ดครับ เฮ้ยสวยอะปลาดูดิ น่ารักอะ ใช่ใช่ใช่เลิฟเบิร์ดครับ
อันนี้นกสีฟ้าสวยมากน่ารักด้วย
อ๋อ
ตัวที่มันเกาะตัวนี้สีฟ้าแล้วน่ารัก
ไหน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 ให้เพื่อนดูครับนี่
ตัวที่ที่เกาะเนี่ยน่ารักฟ้าด้วย
อ๋ออันนี้นกหงส์หยกครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆใช่มีหลายสีด้วยนะ
น่ารักอ่ะ
เราเรียกว่านกหงส์หยกครับ ตัวถัดไปล่ะ
ของเด็ก
อ๋ออันนี้ก็เป็นหงส์หยกเหมือนกันแต่ว่าออกเป็นแนวพวกสีเหลืองเนี่ย นี่นี่นี่เป็นสีเหลืองเหลือง สีเหลืองกับสีเขียว ไหนไหนอ้าวถูกต้องครับตรงนี้ที่เจ้าปอดูอยู่ก็เป็นนกหงส์หยกเหมือนกัน นี่เห็นไหมนกหงส์หยกเรียงนั่งเรียงคิวกันเลยนะพวกเราเนี่ย โอ้โห นกหงส์หยกที่นี่เยอะมากเลยครับนี่ อ๋อแต่อันนี้มีขาวแล้วก็เหลืองแล้วก็ฟ้าด้วยเห็นไหม อันนี้ก็นกหงส์หยกอีกแล้วเหรอ โอ้โห นกหงส์หยกเยอะไปหมดครับเพื่อนๆ เฮ้ย เราเจออะไร เราเจอไซเรนเฮด หัวจราจรเหรอ ไหนไหนไหนเจ้าเปา พาเพื่อนๆไปดู โอ้โหนั่นไงไม่ใช่ อันนั้นไฟจราจรเฉยๆ ใช่ที่ไหนล่ะ อ่ะเจ้าเปาอยู่ฝั่งนู้นนะ คุณพ่ออยู่ฝั่งนี้นะ พร้อมแล้ว เย้ เย้ เออดึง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 ลงได้ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาเข้ามาอยู่ในรูปโลกแล้วครับ เตรียมตัว โลกหมุนแล้ว จะงงหัวไหมเนี่ย จะงงหัวไหมเนี่ย เออ นี่ อันนี้จะเป็นรูปโลกครับ แล้วก็มีพวกเป็นม้าหมุนแบบนี้นะ เบรกเบรกยัง เอียดอ่าลงได้ เดี๋ยวเจ้าเปาเป็นเล่นม้าหมุนต่อนะครับ อ่าพร้อมยัง ไปแล้วบู บู ไปแล้วครับ เพื่อนๆงงหัวไหมเนี่ยเออ ไปแล้วเร็วๆสุดขีด เร็วสุดขีดไปเลยครับ เป็นไงเร็วสุดขีดไหม เอาไหมเอาแรงเอาแรงไหมครับ พร้อมยังเอาแรงยังเตรียมตัว หนึ่งสองไปเลย เร็วสุดขีดครับเร็วสุดขีด หนึ่ง สอง สามไป เฮ้ยเยอะแล้วเจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือตามมาหนีเร็ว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 เพลินเลยครับก็อย่างที่บอกว่าที่นี่ก็จะมีแบบ ที่ให้เด็กเล่นเยอะมากเลยครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับไอ โอ้ ไฟจราจรครับดู โอ้ เฮ้ยแน่แล้วตรงนั้นน่ะไซเรนเฮดหัวจราจรของจริง เฮ้ย มันมาตามเพื่อนมันแน่เลย ดูดูดูอันนี้ดูจราจรครับโอ้ เราจะไปถูกทางไหมเนี่ยเราจัดการหัวจราจรอยู่ครับ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเอื้อเอื้อโอ้โห เจ็บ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 จะมีแบบบ่อจระเข้เยอะเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นจระเข้แบบตัวเล็กนิดนึงครับ นี่นี่เดี๋ยวพามาดูตัวกระติ๊ดนึง นี่ นี่ตัวใหญ่ก็มีนะเป้าตัวเล็กอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราเลยเนี่ย นี่เห็นไหม มันนอนอยู่เนี้ยดูเพื่อนๆเราเห็นกันแบบใกล้ๆเลยอะไอ้บ่อเต็มเลยครับมีตัวที่อ้าปากรออยู่ด้วยนะ เดี๋ยวพอซูมให้ดูนะตัวนี้
มีตัวขอเออตัว
อ๋อฉันอ่ะ
ดูทุกคนดูตรงนู้นก่อน
ฉันหิวจะแย่แล้วนะ ไป เราไปกันต่อครับ นี่เมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้บ่อเนี้ยจะเป็นจระเข้ตัวใหญ่ครับ พอเขาบอกว่าบ่อเนี้ยจะเป็นยี่สิบถึงเจ็ดสิบปี นี่นี่นี่มาดูเนี่ย ใหญ่จริง ดูแค่หัวมันอย่างเดียวนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดู พามาดูดู ดูดิ เฮ้ย ใหญ่มากอ่ะดูดิ
แปดล้านปี
โอ้ยดู หัวแบบเบิ่มเลยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจ็ดสิบแปดล้านปี
โอ้ดูดิครับ กินเจ้าเปาได้สามตัวแหละเพราะว่าดูดูดู ความใหญ่ของมันนะครับ ก็คิดเยอะคิดว่าอย่างน้อยก็ยาวอย่างน้อยสักสามเมตรได้ครับเนี่ยเห็นปะ ดูดิ ความยาวและใหญ่ของมันครับ
ใจ
ไปไปไปตามไปนี่นี่
ใจมันอยู่
เราเดินตามจระเข้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดู จระเข้มันก็เลาะไปเรื่อยๆ เจ้าเปาก็เลาะไปเรื่อยๆครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ตอนนี้ ต่างคนต่างจับจ้องกันครับ เจ้าเปาก็มองจระเข้ จระเข้ก็มองเจ้าเปา พากันเดินไปเรื่อยๆครับ ดูดูดูมันเห็นเจ้าเปาแล้ว นี่คือเหยื่ออันโอชะของข้า <laughs> โอ้